พลตำรวจตรีอัครพงษ์พิมลสิริ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ ประธานปล่อยแถวป้องกันปราบปรามอาชญากรรมรักษาความสงบเรียบร้อย การบังคับใช้กฎหมายและอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ในช่วงวันคริสต์มาสและเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้บังคับบัญชานำตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ สภ.เมืองกาฬสินธุ์ ตำรวจทางหลวงพิสูจน์หลักฐานฝ่ายปกครอง อปพร และมูลนิธิกู้ภัยรวมกว่า สองร้อย นายร่วมในการปล่อยแถว รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่กล่าวว่าระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ถึง สอง มกราคม เป็นช่วงวันคริสต์มาสต่อเนื่องเทศกาลปีใหม่ ซึ่งจะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาและเดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ประกอบกับในบางพื้นที่มีการจัดงานรื่นเริงเฉลิมฉลอง ซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาด้านการจราจร ปัญหาอาชญากรรม รวมทั้งปัญหาความเดือดร้อนรำคาญ และอันตรายที่อาจจะเกิดจากการเล่นดอกไม้เพลิงพลุประทัด ตลอดจนอาจเป็นช่องทางโอกาสให้กับกลุ่มมิจฉาชีพหรือผู้ไม่หวังดีเข้าทำการโจรกรรมทรัพย์สินหรือก่อเหตุอาชญากรรม สร้างความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแก่ประชาชน หรืออาจก่อความไม่สงบในลักษณะต่างๆขึ้นมาได้ จึงได้กำหนดให้ทุกหน่วยดำเนินการปล่อยแถวกำลังพลในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม และอำนวยความสะดวกด้านการจราจร เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกและปลอดภัยตลอดช่วงเทศกาลดังกล่าว ทีมข่าว Tiger News รายงาน นางอวยพรแก้วจารนัยนายกสโมสรโรตารี่กันทรลักษณ์นำสมาชิกร่วมทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเข้ามอบผ้าห่มกันหนาวจำนวน สองร้อย ผืน ให้แก่ผู้ต้องขังหญิงเรือนจำอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายณภัทรหลักคำผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอกันทรลักษณ์ให้การต้อนรับ โดยผู้ต้องราชทัณฑ์หญิงได้มีการแสดงเต้นรำประกอบเพลง ห้า เพลง เพื่อเป็นการขอบคุณที่ทางสโมสรโรตารี่ได้นำผ้าห่มกันหนาวและนำอาหารกลางวันมาเลี้ยงในครั้งนี้โดยผู้บัญชาการเรือนจำยังได้พาคณะชมกองงานขนมเบเกอรี่ชิมขนมเบเกอรี่จากฝีมือผู้ต้องราชทัณฑ์หญิง ผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอกันทรลักษณ์กล่าวว่าเรือนจำอำเภอกันทรลักษณ์มีผู้ต้องราชทัณฑ์จำนวน หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า คน ซึ่งทางเรือนจำได้ปฏิบัติต่อผู้ต้องราชทัณฑ์ให้ดีที่สุดตามมาตรฐาน โดยให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพอนามัยผู้ต้องขัง โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวมีความต้องการเครื่องนุ่งห่มเสริมจากที่มีโดยได้รับความอนุเคราะห์จากสโมสรโรตารี่กันทรลักษณ์ได้สนับสนุนผ้าห่มกันหนาวชั้นดีจำนวน สองร้อย ผืน ซึ่งตรงกับความต้องการที่จะนำไปใช้ในการที่จะมอบให้กับผู้ต้องราชทัณฑ์โดยเฉพาะผู้หญิงและผู้ต้องขังสูงอายุจะได้ใช้ประโยชน์ต่อไป บุญทันทศศรีวรรณรายงาน คณะครูและนักเรียนโรงเรียนวัดดอนสัก ตำบลฝายหลวง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ แต่งชุดซานตาคลอสสีแดงจัดกิจกรรมวันคริสต์มาส ซึ่งทางโรงเรียนได้จัดให้นักเรียนได้ร่วมกันวาดภาพระบายสี คัดลายมือภาษาอังกฤษเพื่อนำมาประกวดชิงรางวัล พร้อมกับการแสดงบนเวทีให้เด็กนักเรียนตอบปัญหาชิงรางวัล และมีการจับฉลากแลกของขวัญ ซึ่งไฮไลท์ของงานมีเด็กนักเรียนและครูได้ร่วมกันเต้นรำประกอบเพลง ด้านนายโสพลศรีหาอำไพผู้อำนวยการโรงเรียนวัดดอนสักกล่าวว่า วันคริสต์มาสของทุกปี ทางโรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมวันคริสต์มาสให้กับเด็กนักเรียนเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง โดยมีการจัดกิจกรรมร่วมกันเต้นและร้องเพลง จับฉลากของรางวัล พร้อมการแจกของขวัญให้กับเด็กทุกคน เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กกล้าแสดงออกมีสุนทรียภาพ และลักษณะนิสัยด้านนันทนาการ เป็นการพัฒนาจิตใจให้เหมาะสมตามวัย เรียนรู้การแบ่งปันและรู้จักอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข นาคาคารดำ รายงาน ชาวบ้านบ้านทุ่งต้นสี อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา ทำอาชีพเผาถ่านเพื่อหารายได้เสริมหลังฤดูการทำนา ทำให้ขายได้ราคาดี เนื่องจากมีความต้องการมาก เช่นนำไปปิ้งย่าง โดยการทำถ่านขายจะนำมาเศษกิ่งไม้ เศษกิ่งลำไยที่ชาวบ้านตัดตอนทิ้งและแห้งตายใต้ต้น ไม่ว่าจะเป็นกิ่งเล็กและกิ่งใหญ่ นำมาเผาในถังเหล็ก สองร้อย ลิตร ประมาณ หก ถัง ซึ่งในแต่ละวันสามารถเผาถ่านได้หลายสิบกระสอบ ขายกระสอบละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สามารถสร้างรายได้ได้อย่างงามในช่วงหน้าหนาว และช่วงเทศกาลปีใหม่ เนื่องจากมีคนต้องการใช้สูง โดยนายชูชีพสมานมาศอายุ ห้าสิบแปด ปีเปิดเผยว่าตนนำไม้มาจากสวนลำไยทั้งไม้แห้งและกิ่งที่เจ้าของสวนตัดตอนกิ่งทิ้ง จากนั้นจะนำมาตัดเป็นท่อนๆประมาณหนึ่งศอก นำไปใส่ถังเหล็กสองร้อยลิตรที่เตรียมไว้จนเต็มถัง จากนั้นทำการจุดไฟและปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง เมื่อหมดควันไฟก็จะนำถังคว่ำลงและนำถ่านออกมาพักให้เย็น ก็จะได้ถ่านประมาณ เก้า ถุงปุ๋ย โดยขายกระสอบละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สำหรับถ่านจะขายตามชุมชน ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนบ้าน โดยขายได้ทุกวันวันละ ห้าถึงหก กระสอบ ซึ่งช่วงนี้อากาศหนาวและสิ้นปีถ่านจะขายดีมีความต้องการสูง นับว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับตนได้เป็นอย่างดี ปัณวิทย์อยู่ดี รายงาน